มันไปทางปลายเหตุเราด้วยนะ
ครับ
อันที่เราถามมาเนี่ยจะเจริญเนี่ยทำยังไงหมายถึงว่ายังไม่รู้
ครับอันนี้คือพื้นฐานก็คือให้รู้จักก่อนเนาะแม่เนาะ
ให้รู้จักวิธีการทำ
เพื่อให้มันมีฐาน เนี่ยเพื่อมันมีฐานของสติ เป็นฐานก่อนนะฮะ คุณอะไรนะซิตี้บอกว่ากราบสาธุค่ะแม่คุณแม่สาธุค่ะสาธุเจ้าค่ะ
ถูกครับ
ก็ สวัสดีนะครับ
ไม่เป็นก็มาฝึกตัวเอาไว้ไม่ยากตรงไหนแหละมาฝึกเรียกถึงได้มาฝึกไง
ครับนี่แหละฮะ ครับ
ยังไม่พูดนี่นะสมมติว่าแม่พูดเนี่ย สมมติว่าเดินใช่ไหม
ครับ
ก็ได้มีแต่ปากแม่บอกว่าให้เดินใช่ไหมแต่ไม่ได้ทำให้ดู
ครับ ครับ
แต่ทำให้ดูเนี่ยคือทำจริงๆแล้วคุณก็ต้องเดินตามจริงๆนั่นคือฝึก
ครับ ครับ อืม
การปฏิบัติโดยตรงเมื่อตะกี้คือฝึกคำพูด
ครับ
แมนบอ
ครับ
เนี่ยสมมติว่าขวาเนี่ยต้องเดินตาม
ครับ
ขวาแล้วทำวิธีการขวานี่ทำยังไงจิตอยู่ตรงไหนลงไปตรงไหน
ครับ
นั่นคือปฏิบัติจริง
ครับ
นี่แหละคือดำหน้าจริงได้เฮ็ดจริง อันที่พูดไปนั่นน่ะฟังเฉยๆฟังแล้วรู้อยู่แต่คุณไม่ได้ทำผลมันจะเกิดหรือมันจะเจริญไหมปัญญานะ
อืม นี่ท่านสงกาพูดถูกเลยฮะว่า ต้องไปขอนิสัยจากอาจารย์
นั่นเห็นว่ามันก็เป็นคุณแม่เว้านี่แหละ
เนี่ย ถูกเลยฮะตอนนี้ เพราะว่า ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ชี้เนี่ยมันก็จะ
โอ้ย
ช้านะฮะ
มันซา
มันช้า
กว่าจะเดาจะโดนได้
ครับ
มันบางทีเราอาจจะตายโดยซ้ำไม่รู้เลย
แต่ถ้ายังไม่มีเวลามาหาครูบาอาจารย์ผมก็จะบอกง่ายๆอย่างนี้ คุณรู้สึกตื่นจากที่นอนน่ะ เวลาที่คุณเดินไปเข้าห้องน้ำน่ะคุณรู้ตัวไหมนั่นแหละ ฮะ อันนี้คือง่ายๆก่อนนะฮะ เอาง่ายๆก่อนว่า ตื่นจากห้องน้ำมองเห็นเพดานเนี่ย รู้ว่าเห็นตีนเหยียบพื้นเดินไปเข้าห้องน้ำรู้เนี่ย นั่งทำกิจกรรมรู้เนี่ย ถ้ายังไม่มีเวลามาหาครูบาอาจารย์เนี่ยรู้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ก่อน นะฮะ แต่ถ้ามัน ทำไปมันก็รู้แต่มันก็ไม่เห็นไปไหนก็ต้องมาหาครูบาอาจารย์
นั่นแหละเพราะมัน
นะฮะ
พูดตรงๆเขาไม่ได้ฝึกเนี่ยก็ทำลำบากมัน
ครับ
แต่ไปฝึกปุ๊บนี่ฝึกการเดินกันมันไม่นานหรอก
แต่ถ้าไปหาครูบาอาจารย์ท่านก็จะมีเทคนิคมีวิธีการที่จะ
มี เพราะว่ามันสอนจริงๆนี่ไง
นั่น ครับ
เนี่ยก็คือว่าขวาย่างท่านก็ทำให้ดู
ครับ
แล้วท่าน ก็มานั่งดูให้เราทำเอง
ครับ
พอทำได้แล้วก็ไปเดินแล้วท่านก็ดูแล้วท่านก็ฟังเสียงของคุณกำหนดด้วยนะมันจะตรงกับที่ตรงลงไหม
ครับ
คือขวานี่จิตนี่จิตของเรา
ครับ
ขวาเนี่ยนี่ขาขวามันบอกมาได้ไหมขวา
ครับ
ย่างหนอนั่นเห็นไหมตรงเป๊ะซ้ายย่างหนอเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยนี่คือบอกและคุณก็ปฏิบัติตามอย่างนั้นคือปฏิบัติ
ครับ
ที่แม่กำลังพูดให้ฟังตะกี้มันคือบอกกันซื้อคือเขียนหนังสือนั่นละ
ครับ
เปรียบไปให้ฟังง่ายๆอย่างนี้แหละ
ของอย่างของหลวงพ่อเทียนเนี่ยท่านก็จะอะไร18ท่าทางอะไรของท่าน มีรูปแบบของท่านไปแล้วแต่จริตของใครนะแม่เนาะแล้วแต่อุบายของครูบาอาจารย์นั่นแหละ
คืออุบายนี่มันก็เป็นแบบนี้จะเป็นยังไงของท่านก็คืออุบาย
ครับ
แต่ก็ตัวเดียวกัน
ครับ
ตัวเดียวกันยังไงรู้ไหม
ครับ
อุบายนั่นท่านทำให้ตัวจิตกับตัวกายอยู่ด้วยกัน
ครับ
วิธีการให้จิตกับกายอยู่ร่วมกัน
ครับ
ดึงเข้ามาไงเนี่ยเห็นว่า
ครับ
ขวานี่คือกายใช่ไหมขวาเนี่ย
ครับ
จิตเนี่ยมันบอกว่าขวาเนี่ยจิตมันบอกขวา
ครับ
กายย่างหนอดึงเข้ามาหากันยังไงนี่มันมัดกันอยู่นี่นี่มันมัดกันอยู่นี่
ครับ ครับ ครับ
นี่แหละถึงบอกว่ากายกับใจบ่ให้หนีจากกันมันจังเป็นบุญ
ครับ
เห็นบ่นี่แหละวิธีการที่ท่านทำ18 16อย่างก็เหมือนกัน
ครับ
มัดจิตดึงจิตเข้ามาสู่กายพูดกันสองอย่างพูดกันเนี่ย
ครับ
เห็นบ่กายเนี่ยกายเนี่ยกายเฮาเนี่ยทุกอย่างกายทั้งนั้น
ครับ
แล้วจิตบอกสั่งมาเนี่ยอ้าวขวานี่จิตไปแล้วขวา
ครับ
ย่างท่าย่างของเราย่าง
ครับ
หนอนั่นมันบอก
ครับ
มันบอกกายมันว่าย่างหนอว่าสั่นมันว่า ซ้ายมันก็ไปทางนี้จิตซ้าย
ครับ
ย่างหนอนั่นมันบอกมันพูดกันไหมล่ะ มันพูดกันไหมล่ะ
อืม
เออ มันจะกีอะไรก็ตามมันก็พูดกายกับใจมันพูดกันอยู่นั่นทั้งวัน
อืม ครับ
มันรู้ของมันหรอกนะแต่ให้มันตรง
ครับ
ไม่ใช่ว่า ขวา แต่จิตคุณไม่มุ่งไปตรงนั้นขวาแต่ขวาเฉยๆนะขวาแต่ไม่มุ่งลงที่กายละบัดเนี่ย
ครับ ครับ
ไปอยู่ข้างนอกโน่นน่ะ